ชน ที พี อีกแล้วนะครับ กับจุดเข้าเครื่องมือ TTS ที พี ไปวันนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดในวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นี้ เรามาดูกันว่าผมใช้เทคนิคอะไรและใช้วิธีการอ่านกราฟยังไง หรือใช้วิธีการยืนยันในการคัดสัญญาณเข้าอย่างไร ในจุดจุดนี้นะครับ เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่หน้ากราฟทองคำนะครับ time frame หนึ่ง นาที ตรงชุดนี้นะครับที่ผมทำกำไรไปด้วยสัญญาณของ TTS หรือสัญญาณ short ของ TTS ก่อนที่ทองคำเขาจะทุบลงมาแรง ผมได้เปิดออเดอร์ sell ทำกำไรไป ที พี ไปหนึ่ง ที พี ไป สี่พันหนึ่งร้อย จุดนะครับ ด้วย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ สองจุดแปด นะครับ ผมใช้ เอส แอล ที่ ห้าร้อย นะครับ ที พี ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ มาดูกันว่าผมอ่านกราฟยังไงนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะเข้าจุด sell ตรงนี้นะฮะ ผมได้ซูมกราฟออกมานะครับ ดูก่อนว่าโครงสร้างของราคาเขาเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้โครงสร้างราคาเขาเป็นเทรนขาขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน ขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลย และทีนี้นะครับผมได้ทำการตีเส้น trend line เฉียงขึ้นมาบริเวณแบบนี้ และตอนนี้ราคาได้ทำการพังบริเวณเส้น trend line บริเวณนี้นะครับ คือจุดนี้เลย จุดนี้นะครับคือจุดที่ตัวราคาพังเส้น trend line ลงมาแล้วอ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการมาดูอีกทีว่าโครงสร้างราคาที่เขาพังลงมาบริเวณนี้เป็นอย่างไร ผมก็ได้ทำการเข้ามาดูว่าตรง high จุดที่สูงขึ้นตรงนี้ครับลงมาที่ทำ low บริเวณนี้ และเด้งขึ้นไปทำ high และย่อลงมาทำ low นะครับและเด้งขึ้นมาใกล้กับเส้น tunnel ของผมนะครับแล้วก็ขึ้นสัญญาณ sell ตรงบริเวณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจะยังไม่ได้เข้า sell ทันที ผมจะต้องมาคัดสัญญาณก่อนว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นของเครื่องมือ TTS ใช้ได้หรือไม่ ผมจะมีการเช็คสัญญาณนะครับของ Trend Tunnel อยู่ สาม ข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับราคาเนี่ยจะต้องอยู่ใต้เส้น tunnel พูดง่ายๆว่าอยู่ใต้เส้นสีขาวๆบริเวณนี้นะครับตรงนี้นะราคาของเขานะครับได้อยู่ใต้เส้น tunnel ตรงบริเวณนี้แบบนี้นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับราคาจะต้องเด้งตัวกลับขึ้นไปให้ใกล้มากที่สุด key สำคัญคือให้ใกล้มากที่สุดของเส้น tunnel นะครับแล้วราคาเขาก็เด้งขึ้นไปแบบนี้นะฮะนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามนะครับต้องเกิดสัญญาณ sell หรือสัญญาณ short ของเครื่องมือ Trend Tunnel หรือ TTS นั่นเอง ก็จะเกิดบริเวณตรงนี้อ่าตรงนี้เลย หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการเข้าออเดอร์ sell ด้วยการตั้ง Risk Reward Ratio ไว้ที่ หนึ่งต่อ สอง ขั้นต่ำนะครับตั้งไว้ที่ หนึ่งต่อ สอง นะฮะแล้วทีนี้ผมก็ได้ทำการเปิดออเดอร์ sell หลังจากนั้นนะฮะราคาก็ได้ทิ้งตัวไหลลงมานะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ปิด Maximum Profit ไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ด้วยจุดเข้าเครื่องมือของ TTS สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้ว อยากจะมีหน้าจอเทรดเหมือนกันกับผม อยากจะมีจุดเข้าเหมือนกันกับผมแบบนี้นะครับเพียงแค่พี่ๆคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาได้เลยนะครับแล้วมาติดตั้งเครื่องมือนี้ไว้บนหน้าจอเทรดของพี่ๆได้เลยครับผมสำหรับ อี พี ถัดไปมาคอยดูกันว่าผมจะมาแชร์จุดเข้าดีๆแบบนี้จุดเข้าคมๆแบบนี้ด้วยเครื่องมือเทรดแบบนี้อีกนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ